จะให้ฟังคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสสอนเกี่ยวกับ เหตุที่ทำให้มีการเกิดขึ้นมาอีก ซึ่ง เป็นปัญหาสำหรับ บางคนที่มีความสงสัยว่าการเกิดต่อไปจะมีไหม จะมีได้อย่างไร นี่ท่านก็อธิบายเหตุ เพราะถ้าเหตุของการทำให้เกิดยังมี การเกิดก็ยังมีอยู่ พระเจ้าจะอธิบายสาเหตุของการทำให้มีการเกิดอีก ไปให้ฟังคำสอนจากพระโอษฐ์
อริยสัจจากพระโอษฐ์ ภาคต้น หน้า สองร้อยแปดสิบห้า เรื่อง เหตุให้มีการเกิดอีก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวอยู่ว่า ภพ ภพ ดังนี้ ภพย่อมมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรเล่าพระเจ้าข้า ดูกรอานนท์ ถ้ากรรมมีกามธาตุเป็นวิบาก จักไม่ได้มีแล้วไซ กามภพจะพึงปรากฏได้แลหรือ หามิได้พระเจ้าข้า อานนท์ ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นเนื้อนา วิญญาณเป็นเมล็ดพืช ตัณหาเป็นยาง สำหรับหล่อเลี้ยงเชื้องอกของพืช ความเจตนาก็ดี ความปรารถนาก็ดี ของสัตว์ทั้งหลาย ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกพัน ตั้งอยู่แล้ว ด้วยธาตุชั้นทราม การบังเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไป ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ ถ้ากรรมมีรูปธาตุเป็นวิบาก จากไม่ได้มีแล้วไซ รูปภพจะพึงปรากฏได้แลหรือ หามิได้พระเจ้าข้า อานนท์ ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นเนื้อนา วิญญาณเป็นเมล็ดพืช ตัณหาเป็นยาง สำหรับหล่อเลี้ยงเชื้องอกของพืช ความเจตนาก็ดี ความปรารถนาก็ดี ของสัตว์ทั้งหลาย ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกพัน ตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นกลาง การบังเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไป ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ ถ้ากรรมมีอรูปธาตุเป็นวิบาก จากไม่ได้มีแล้วไซ อรูปภพจะพึงปรากฏได้แลหรือ หามิได้พระเจ้าข้า อานนท์ ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นเนื้อนา วิญญาณเป็นเมล็ดพืช ตัณหาเป็นยาง สำหรับหล่อเลี้ยงเชื้องอกของพืช ความเจตนาก็ดี ความปรารถนาก็ดี ของสัตว์ทั้งหลาย ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกพัน ตั้งอยู่แล้ว ด้วยธาตุชั้นปาณีต การบังเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไป ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ ภพย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล เอวัง
ตัวกรรมที่ท่านบอกว่ามันเป็นเนื้อนา กรรมก็คือตัวรูปนาม ตัวธรรมธาตุที่มันมีอยู่จริงในธรรมชาติ ที่จิตเข้าไปหลงไปยึดว่ามันเป็นตัวเราของเราเป็นสถานที่เกิดของจิต หรือวิญญาณ ตัววิญญาณที่ยังประกอบอยู่ด้วย อวิชชาคือความหลงผิดที่คิดว่าวิญญาณเป็นตัวตน ท่านจึงเปรียบเหมือนเมล็ดพืช ที่จะ พร้อมงอก อยู่ใน ภพ ต่างๆได้ตลอดเวลา เหมือนกับอาการในจิตของเราเมื่อจิตเข้าไปรับรู้ อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งก็จะมีการปรุงแต่งต่อมีชาติการเกิดมีการปรุงแต่ง ต่อไปในธรรมชาตินั้นๆส่วนตัวตัณหา คือความเพลิน การที่เราเพลินหรือผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจของตัณหา ตรงนี้ก็เปรียบเหมือนยางในพืชที่จะหล่อเลี้ยง ภพให้เจริญงอกงามขึ้นหล่อเลี้ยงชาติให้เจริญงอกงามขึ้น ถ้าตราบใด บุคคลยังมีเจตนามีความอยากมีตัณหาอยู่อันนั้นเป็นเหตุให้ได้มาซึ่ง การที่จะมีการเกิดอีก เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าการเกิดคงไม่มีเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเหตุที่ทำให้มีการเกิดนั้นมันยังมีอยู่ ธรรมชาติทั้งหลายล้วนเกิดมาแต่เหตุ เหมือนกับว่าถ้ามีไฟฟ้าก็มีแสงสว่าง ถ้ามีฟืน ก็สามารถก่อไฟขึ้นมาได้ เหตุที่ทำให้เกิด สิ่งเหล่านั้นมันยังมีพระเจ้าจึงอธิบายธรรมชาติที่เป็นเหตุให้มีการเกิดแล้วถ้าเราไม่ต้องการเกิด พระเจ้าก็บอกว่าให้มาละหรือมาแก้ตรงที่เหตุ ที่ทำให้เกิดขึ้นซึ่งสิ่งนั้น ถ้าเราต้องการจะละการเกิดเพราะเราเห็นว่าการเกิดขึ้นมา มีความทุกข์เป็นเหตุให้เกิดซึ่งชราและมรณะความแก่และความตายติดตามมา เราจึงต้องไปแก้ที่เหตุ ว่าทำอย่างไร การเกิดจึงไม่มี แล้วอะไรเป็นตัวเกิดท่านก็บอกตัวจิตเป็นตัวเกิด จิตเข้าไปเกิดในอารมณ์ต่างๆเข้าไปเกิดในธรรมชาติต่างๆทำให้มีธรรมชาตินั้นขึ้นมา ท่านจึงให้อาศัยสติคือความระลึกได้ ฝึกสติให้เร็วเท่าทันการเกิดของจิต จิตเกิดรับรู้ขึ้นมา ให้พยายามละให้พยายามทิ้งอย่าไปเพลินกับสิ่งสิ่งนั้นอย่าไปเพลินกับธรรมชาติที่จิตเข้าไปเกาะ คนเราส่วนใหญ่ก็จะเพลินกับธรรมชาติที่จิตเข้าไปเกาะจิตไปเกาะอะไรแล้วก็อยากรู้ต่ออยากติดตามอยากใคร่ครวญ พระเจ้าบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจอย่าไปสงสัยอย่าไปอยากรู้อย่าไปอย่าไปติดตาม ให้พยายามละให้พยายามทิ้งอารมณ์อันนั้น เพื่อไม่ให้การเกิดนั้น มันมีการต่อเนื่องยาวนานไป ทำให้การเกิดของจิตนั้นสั้นที่สุด ถ้าเราสามารถมีสติคอยระมัดระวัง การเกิดของจิตได้ขนาดนี้ ต่อไปจะเป็นเหตุให้ จิตหรือตัววิญญาณขันธ์เนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างรูปนามขึ้นมาได้สร้างแล้วก็หลุดไปหายไปสร้างแล้วก็หายไปสร้างแล้วก็หายไป พุทธเจ้าบอกในที่สุดวิญญาณก็จะหลุดพ้นเพราะไม่สามารถสร้างรูปนามขึ้นมาได้ที่ใดไม่มีรูปนามท่านบอกว่าที่นั้นคือที่ไม่มีโศกไม่มีทุลีไม่มีความคับแค้นไม่มีอะไรจะตายเพราะไม่มีธรรมชาติที่เกิดตาย เข้าไปอยู่ในนั้น เมื่อเราไม่เอาธรรมชาติที่เกิดที่ตายมาเป็นตัวเราของเราเราก็ไม่ต้องเกิดต้องตายไปกับธรรมชาติเหล่านั้น ท่านจึงว่าเมื่อรูปแตกสลายเราจะไม่แตกสลายไปตามรูปก็ปล่อยรูปมันแตกสลายไปไม่มีใครแตกสลายด้วยไม่มีใครตายด้วย เป็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติอันหนึ่งที่แตกสลายไปเท่านั้น เมื่อเวทนาแตกสลายก็สักแต่ว่าเวทนาแตกสลายไป เมื่อสัญญาความจำแตกสลายดับไปก็สักแต่ว่าสัญญาความจำดับไป สังขารความคิดปรุงแต่งก็เหมือนกันเมื่อมันดับไปก็สักแต่ว่าสังขารความคิดปรุงแต่งมันดับไป โดยที่สุดเมื่อวิญญาณดับไป ก็สักแต่ว่าวิญญาณดับไปไม่มีใครดับไปตามวิญญาณ ถ้าเราทำปัญญาให้รู้ตามเห็นจริง ได้ถึงขนาดนี้ก็เรียกว่าจิตสามารถหลุดพ้น จากธรรมชาติที่เกิดตายหลุดพ้นจากขันธ์ห้า ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปเพราะเป็นธรรมชาติที่ถาวร เป็นธรรมชาติที่เรียกว่าอมตะหรือว่านิพพาน หรือวิมุตติ เพราะฉะนั้นก็ให้เราอาศัยความเพียรของเราฝึกหัดดูจิตดูอารมณ์ของเราเองให้เห็นการเกิดการดับ เพราะขณะที่เราเห็นว่าสิ่งนั้นมันเกิดมันดับแต่เราไม่ได้ดับไปกับมันด้วย นั่นก็คือเรากำลังเข้าถึงธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับเรากำลังฝึก ให้เข้าถึงธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับ ท่านบอกว่าผู้มองเห็นสิ่งต่างๆเกิดดับแต่ตัวมันเองไม่ได้เกิดไม่ได้ดับไปกับธรรมชาติเหล่านั้นด้วย ท่านจึงฝึกให้เป็นผู้มองผู้เฝ้าสังเกตเห็นรูปกายเกิดดับเห็นเวทนาสุขทุกข์อุเบกขาเกิดดับเห็นสัญญาเกิดดับเห็นสังขารเกิดดับ ถ้าเราเฝ้าดูอยู่อย่างนี้ ในที่สุดเราจะเข้าถึงธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับได้อันนี้ชื่อว่าเราสร้างเหตุถูกต้องแล้วและการเกิดต่อไปของเราก็จะไม่มี